ถ้ากล้วยมันโดนน้ำอีมันจะนี่กอปี่ มันจะเน่ากอ
เน่าได้ลวกแล้วเนี่ย
กะ เอาให้หมดเลยกะ เออเอาให้หมดเลยเอา ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ <laughs> คือ ไม่รู้ใครกดดันใครอ่ะ ฮะ มันคือเสียงแหละ
อืม ซ้ำไม่อย่างทั้งยางก็เสียแล้วก็จะมดอยู่คน
อ่า
ไล่มันจะได้ไล่ทุกอย่างก็เสีย
เออ
ขอเพิ่มไหมครับขอโควต้าเพิ่ม
เขาตาย